ครับก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 มีนาคม 2564 ครับ พวกเรากำลังทำอะไรกันครับ ดูคนนั้นครับแหม ทักทายนะครับ นี่ครับ คนนี้อะไรครับ ROV ครับ อีกคนนึงนะครับ
R O E
อันนั้น ABC ครับ
R O
คนนี้นะครับ คนนี้ล่ะ
R O
ROV ครับ ROV เดี๋ยวพ่อเล่นด้วยนะครับ ส่วนคนนี้นะคะ อันนี้มีเล่นอะไรเนี่ย มีไม่เล่นอะไรครับ ส่วนอีกคนหนึ่งครับนนครับนอนเอเดเลยครับนะครับนนครับ นนครับ
อ๋ออ๋อ
นนครับนอนเอเดเลยครับ ไอคนนี้ครับ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ดูใกล้ๆหน่อยสวยไหมคะ เอาไม่ต้องจับสวยไหม
ไว้
เอาบ๊ายบายกล้องหน่อย
บายเดี๋ยวค่อยเอาวอลค่ะเดี๋ยวค่อยเอาวอลค่ะ
บา ย แล้วทำตาหวานให้ดูหน่อยดิ
ไหนกันบอกว่าวอลค่ะไหนวอลค่ะกัดไหนวอลค่ะให้ดูพี่ดูยังไม่มี
นี่ ไม่ได้ห้องสับนานจำศัพท์ได้ไหม ขอคำหน่อย snake
ไหนวอลค่ะพี่ไม่เห็นเลย
โอ้ chicken
ไหนวอลค่ะ ไหน
chicken
ไหนวอลค่ะ
ไม่ฟังครับอันนี้ ROV มาแทรกแล้วครับ ROV ครับ
ไหนวอลค่ะไหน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 
ตอนนี้กำลังโชว์การเล่น ROV ครับ
ไหนกัดวอลค่ะ
เขากำลังโดนถีบแล้วครับโดนถีบแล้วครับ โดนถีบ
กินคำ
ไหนครับ ROV ครับเอาใหม่ครับ ไหนนะคะ chicken
ไม่ได้
ไก่ snake
โดนแข็ง
rabbit
บีบ
rabbit
บีบ
ตาย
ไทย
bird
งอม
chicken
ไต
egg
นุ
เอาจำไม่ได้เหรองั้น head
หัว
แห่
หัว
แห่
แล้วก็เหมือนพี่โตก็จะแข่งพี่โต
แห่ เฮ้ยจำไม่ได้แล้วครับไม่ได้ท่องนานครับ
เอา
เอีย
มาเลยครับ
เอีย โอ้ดูครับเริ่มงงเงียแล้วครับโอเคงั้น คงก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้
ตั้งเต็มเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
ตั้งเดี๋ยวก็ตั้ง
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เลือด